โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ตั้งอยู่เลขที่ 661 ถนนเจริญกรุง แขวงตลาดน้อย เขตสัมพันธวงศ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่ 2 ไร่ 200 ตารางวา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2439 ปัจจุบันมีนักเรียน 869 คน บุคลากรครูทั้งสิ้น 52 คน โดยมีโครงสร้างการบริหารดังนี้ 1. นายธีรยุทธ์ ศรีปิยรัตนกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นายพุทธิพงษ์ ปรีเปรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการ 3. นางจริยา ปทุมศรีวิโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงบประมาณ 4. นางสาวนิตยาธรรมโชติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคล 5. นายอำนาจสมบูรณ์พันธ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และ 6. นางสาวเพชรีธรรมสมบูรณ์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป
โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ได้ประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อเป็นทิศทางและเป้าหมายการจัดการศึกษา ใช้เป็นหลักในการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด
มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้มีความรู้ตรงตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข ด้วยการสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมุ่งเน้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ เน้นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตสาธารณะ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีสุขภาวะร่างกายและจิตสังคมที่ดี ตัวอย่างการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา 1. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล มหกรรมวิชาการ สุภาพบุรุษไตรมิตร คิดเก่งทั้งโรงเรียน One Class One Project จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้เชิงคิดวิเคราะห์ การศึกษาหาความรู้ตามความสนใจของนักเรียน 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้านวิชาการของนักเรียน 3. งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน กิจกรรมตักบาตรพระ5รูป กิจกรรมของหายได้คืน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในมาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน อยู่ในระดับดีเลิศ
มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ได้ดำเนินการบริหารจัดการ โดยใช้แนวทางการปฏิบัติงานตามวงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA และยังได้พัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาสำหรับใช้ปฏิบัติงานในรูปแบบ TMC Model ซึ่งเป็นรูปแบบการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาจากการวิเคราะห์บริบทสถานศึกษา ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก รวมถึงรับฟังความคิดเห็นและความต้องการจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จากกระบวนการพัฒนาดังกล่าว ได้เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา 2563 มีผลการดำเนินการตัวอย่าง เช่น 1. โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ระดับโรงเรียน กลุ่มงาน และกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และสอดคล้องกับแผนในการพัฒนาการศึกษาทุกระดับ ตั้งแต่เขตพื้นที่การศึกษา จนถึงแผนการพัฒนาศึกษาชาติ 2. มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่มีการปรับปรุงให้สอดคล้องสถานการณ์ปัจจุบัน และพัฒนานักเรียนได้ทุกกลุ่มเป้าหมาย 3. มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน และบริบทของสถานศึกษา โดยเน้นคุณภาพนักเรียนอย่างรอบด้าน และมีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม 4. มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน เช่น ห้องศูนย์การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีน การปรับปรุงอาคารสถานที่ รวมทั้งการวางแผนในการดำเนินการขอสนับสนุนงบประมาณหลายโครงการ โดยในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในมาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับยอดเยี่ยม
มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มีนโยบายส่งเสริม พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยยึดหลักกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นคุณภาพนักเรียนสู่มาตรฐานสากล โดยผลักดันและส่งเสริมในด้านต่างๆ สอดคล้องกับมาตรฐานศึกษาโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มีการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ จัดทำประมวลการสอน มีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้และประเมินผลตามสภาพจริง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนา มีส่วนร่วมในชิ้นงานของตน ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลป้อนกลับแก่ครูผู้สอน มีการจัดการสอนที่นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่คงทน การสืบค้นและสร้างองค์ความรู้ การฝึกนำเสนอ และการนำองค์ความรู้ไปให้บริการสังคม การปฏิบัติการทดลอง การสอนแบบโครงงาน มีแหล่งการเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวัฒนธรรมจีน อาคารเรียนขงจื่อ เว็บไซต์ต่างๆ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ตัวอย่างการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา 1. โครงการเยี่ยมบ้านเพื่อศึกษาและทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้แก่กลุ่มนักเรียนที่เรียนในห้องเรียนไม่ทัน หรือกลุ่มนักเรียนที่มีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ 3. การจัดทำวิจัยในชั้นเรียนทุกปีการศึกษา 4. การจัดทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อศึกษาสภาพปัญหา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลการศึกษามาพัฒนากระบวนการในการจัดการเรียนการสอน และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ผ่านมา โรงเรียนได้มีนโยบายการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ครูผู้สอนได้มีการศึกษาและเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ต่างๆ และนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตัวอย่างเช่น การใช้โปรแกรม Google Classroom Zoom Line เป็นต้น โดยในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย มีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม
จากความตั้งใจในการทำงานของคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ โดยมีการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ สอดคล้องกับจุดเน้นของสถานศึกษา และสภาพของชุมชนท้องถิ่น มีการพัฒนาคุณภาพนักเรียนทางด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี กีฬา มีการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาจนประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ในแต่ละมาตรฐาน ส่งผลให้การประเมินตนเองของสถานศึกษา โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม
ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการธีรยุทธ์ ศรีปิยรัตนกุล โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย จะยังคงมุ่งมั่นจัดการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย เพื่อพัฒนาศักยภาพและความสามารถของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
จิตนักศึกษาชั่วการ เราขอทูลเทิด